ครับวันนี้พามาเบิ่งตลาดเขียวกรีนมาร์เก็ตของโรงพยาบาลสมภาพนะครับ
นี่
อ่าที่เปิดพื้นที่ให้
อันนี้จับจ่ายใช้สอยมาแล้ว
จำหน่าย จำหน่ายสินค้าในชุมชนนะครับโอ้ยเบิ่งนี่
อันนี้ก็จะเป็นเจ้าหน้าที่เราซื้อกันเองครับเลือกซื้อกันครับ
นี่ มีบักโม่บักอันนั้นไร่สาร
นี่ครับปลูกเองนะครับแตงโมปลูกเองนะครับ
อืมไร่สาร
กี่บาทเนี่ย
หกสิบค่ะ
หกสิบ
อันนี้ยี่สิบบาท
เออข้าวสารยกมาทั้งนี้ข้าวสาร
ครับขอบคุณครับ
อ่า ที่มารวม โครงการนะครับ อันนี้เป็นผลไม้ปลูกเองนะครับนี่ ปลูกเองนอกปลอดสารทั้งหมดครับ
อ๋อนี่นี่นี่ตัวนี้เนี่ยต้องโฆษณาตัวนี้
อ่า
โอ้ตัวนี้นะครับ
เขาเรียกอะไร
มีหลายอย่างนะครับ
ตัวนี้เขาเอิ้นยังนี่
อันนี้
เออ
เออ
รักลืมผัวป่ะ
ผักลืมผัว
เมียก็ยังไม่มีครับอย่าลืมผัวไม่ได้นะครับ
เมียก็บ่มีสิลืมผัวจังไหนเนาะ
<laughs> นี่ครับดูบรรยากาศนะครับเป็นตลาดเล็กๆครับตลาด
ครับสิ่งดีนะครับ
ชุมชนเนาะที่นำมาขายในเขตโรงพยาบาลนะครับเป็น
อันนี้ไม่ใช่ข้าวขึ้นลานะครับนี่
ขายให้เจ้าหน้าที่และ ญาติคน
ฮะ
มันเป็นข้าวดำมันไม่ใช่ข้าวขึ้น
คนไข้ญาติผู้ป่วย
ข้าวดำ
ลา
ข้าว
อืม
หอมนิลนะครับแล้วก็มีข้าวกล้องเนาะ
หอมนิน อันนี้ข้าวกระยาศาสตร์ อืมข้าวกระยาศาสตร์แต่ก่อนเป็นข้าวตอกแตก
อืม
เสมอเปลี่ยนซื้อ
เปลี่ยนซื้อ
ไปไปเบิ่งอีกร้านหนึ่ง
อ่า
ไปเรื่อยๆครับ
ครับตอนนี้มาอีกร้านหนึงนะครับมี อ่ามีหอมมีกระเทียม
เยี่ยมมาเอาเนี่ย
ครับหอมกระเทียม อันอันนี้ดามจอบ ดามเสียมนะครับดามจอบดามเสียมอันนี้ครับ
ถุงละยี่สิบห้าบาท
ไม่ซอยไม่ซอย
ยี่สิบ
มาเศร้าไม่สอย
เป็นหน่อไม้นะครับผม
ท่านหัวก็ได้
ครับ
ครับ
ไปชมกันเรื่อยๆครับผม
แวะมาได้ทุกวันศุกร์นะครับ
นี่ครับมีทุกวันศุกร์นะครับผม
นี่ ยูซิลินมีได้ครับนี่ยูซิลินมีเด้
อืม
ถ้าอยู่กระบี่บ่มีเด้กระบี่ไร้เทียมทานนะ
พูดแล้วเบื่อ
ชมครับ
อ่ามาชมร้านต้นไม้ต่อครับผม
ห้าสิบปีมีครั้งหนึ่ง
อ่าในเจ้าของเจ้าของแนะนำต้นไม้
ผมมาครับผมเอาแล้วครับอันนี้ห้าล้านครับ
อันนี้
ห้าล้านลืมตัดลืมเอาเอาโบมาให้เขาตัด
เอ้า
อันนี้อะไรนี่
อันนี้
อันนี้มาชมร้านต้นไม้ครับมีอะไรขาย
อันนี้เสาไม้เลื่อยครับเสาไม้เลื่อยครับโอ้สวยครับ
เสาเสาไม้เลื้อย
มีอะไรขายบ้างครับผม
อ่านี่ครับผม
โอ้แบบไหนแบบไหน
อ่าแนะนำครับแนะนำครับ
เออแนะนำแนะนำ
เอาตั้งแต่แรกๆสิครับผม
อืม
อ่าตัวแรกก่อนต้นอะไรครับต้นแรกๆ
อันนี้เลยครับ
อ่
อ่า
ตอนแรก
า
อันนี้นะมามาไม้ด่างครับอันนี้กล้วยแดงอินโดนะครับผม สวยงามครับ แดงจัดครับแดงจัดอันนี้ชาลีริบบิ้นนะครับผม
นี่เป็นกล้วยแดงอีโดนะครับผม
ชาลีริบบิ้นครับ
คดีริบบิ้นกระถางเท่าไหร่ครับผม
ชาลีริบบิ้นอันนี้รีวิวครับอันนี้ห้าสิบบาทนะครับเล็กๆน่ารักน่ารักใหญ่ๆสวยๆหน่อยครับผม
ห้าสิบบาทอืม ส่งทั่วประเทศนะครับ
อ่าอันนี้หน้ากาก
จองจองนะครับกล้วยกล้วยกล้วยด่างจองนะครับ
หน้ากากฟาโลครับหน้ากากฟาโลครับสวยลายลายชัดลายเด่นชัด
กล้วยด่างจองแล้วครับ
ลายเด่นชัด อ่า
อันนี้กินได้ไหม
หาดูนะครับผม
อันนี้กินได้ครับผมกินง่ายถ่ายสะดวกครับ
อ่าใช่ครับ
อันนี้เป็นน้ำหมักใช่ไหม
อันนี้ อันนี้ปุ๋ยน้ำหมักครับชีวภาพครับผม
นี่ครับทำเองนะครับ
ยี่ยี่ยี่ห้ออะไรนะนี่
ยี่ห้อสมพรครับผม
โอ้ยี่ห้อสมพร
ไหนไหนเอาอยู่ใกล้ๆดิ
อ่า
เออยี่ห้อสมพร
เดี๋ยว
เถือนิ่งๆถือนิ่งๆเออ
อื ม
นิ่งๆอ่
อันนี้ด้วยใช่ไหมนี่
อันนี้อันนี้ปุ๋ยเม็ด
า
อันนี้อาหารเม็ด
ครับปุ๋ยละลายช้านะครับสูตรสิบหก สิบหกบวกครับเร่งดอกเร่งใบนะครับผม
มีปุ๋ยละลายช้าด้วยนะครับ
เล็กน้อยครับผม
สามารถไปหว่านข้าวได้ครับ
ได้ครับ ก็ซื้อหมดเป็นแสนอยู่
ปุ๋ยมีเยอะครับปุ๋ยทำเองครับ
แพงครับผมปุ๋ยทำเองครับผมมี
อืม
อันนี้ตัวเด็ดของงานเลยครับโอ้โหรวยล้นฟ้าครับสวยงามอลังการมากครับผม
นะครับเพาะ
อืมผัก
อันนี้นะครับ
เองครับ
สวยงามตามท้องเรื่อง
เจ้าของมาขายเองครับวันนี้ครับ
วันนี้มีแวะชมกันได้ครับไม่ซื้อไม่เป็นไรครับแวะชมกันได้ครับ
ต้นรวยล้นฟ้านะครับ ดูลายครับสวยมากครับผม
นะครับ นี่เลย
อืม
ฟิโลฟิโลครับเจอฟิโลลายด่างเลยครับผม
ครับ
พาเรนโซ ลายเด่นชัดครับสวยงาม
ไหนเอามาดูดีๆดูใกล้ๆดีครับ
อืม ลายจัดลายสวยจัดเลยครับผม
ดูลายครับดูลาย
มันไม่เน้นราคาครับเน้นเน้นความสวยงามเน้นโชว์ครับผม
ช่วงนี้ปล่อยเท่าไหร่
ครับผมโอ้ต้นนี้ก็
เผื่อมีเอฟ ซี สนใจต้นไม้นะครับผม
โอ้ต้นนี้ขายเป็นใบแล้วครับผมใบละสองร้อยครับ
ใบละสองร้อยครับต้นนี้ก็จะประมาณ
ใบละ <laughs> ใบละสอง
พันเจ็ดพันแปดครับ
ครับผม ไป ชิวๆ
นะชมต่อ
จ้าจะไปครับเอากี่เสาเลยครับ
จะเอาอะไรจ๊ะ
ฮะสีเสา
เอากี่เสาครับ
เอาเสา
อ่าเสาไหนครับเสาสวย
ไปร้านนู้น
ยาวยาวยาว
อ่า
อ่าเดี๋ยวไปชมกันต่อครับ
กว่านี้ก็มีทำได้ครับสองเมตร
อันนี้บักโม่
ทำให้
อ่าอันนี้ก็จะเป็นแตงโมนะครับ
บักโม่เสียบเสียบ บักโม่งาม
เอ๊ะสวัสดีครับ
บักโม่งาม
แตงโมปลอดสารพิษครับ ครับ
แดงระบบน้ำหยด
อยู่ปลูกอยู่ไหนครับผม
ปลูกอยู่ที่อำเภอน้ำยืนอุบล
น้ำยืน
แต่ที่นี่นะแถวนี้อีกากินหมด
กล้าไหล
โอ้ลูกใหญ่นะครับ
กาเยอะ
ต้องลงหินแล้วหัวหน้า เดี๋ยวไปชมกันต่อนะครับอีกหนึ่งร้านตอนนี้จะเป็นร้านข้าวสารมีเห็ดด้วยเนาะ
ข้าวสารยายมีข้าวสารเนาะนี่ข้าวสารแล้วก็ผักอันนี้
อืม นี่ครับ สวัสดีครับขออนุญาตถ่ายคลิปนะครับ อ่าคุณป้าขายอะไรบ้างครับในตอนนี้
มีข้าว มีข้าวสารมี
ข้าวสารเหนียว สารเหนียวนะครับถุงเท่าไหร่ครับป้า
สามห้าสามโลร้อยค่ะ
สามห้าสามโลร้อยดูครับดูสวยๆเลยครับ
เนี่ยมีมีผักขะงามๆด้วย
อันนี้ก็จะเป็น
ผักขะงามๆ
ข้าวสารข้าวเจ้าบ้านเราธรรมดานะคัดเม็ดใช่ไหมครับนี่ คัด ดูครับไม่มี
ขัดเม็ด ผักขะ
มีผักขะด้วยนะครับอืมดู
มีเห็ดโอ้เห็ดอย่างเนาะ
มีหลายอย่างครับผมมีเห็ดมีหัวปลีมีผักบุ้งผักบุ้ง ผักบุ้งแดงโอ้มีดอกกระเจียวด้วยนะครับหายากนะครับเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยมีเนาะ
โอ้มีดอกกระเจียว ไปมีดอกกระเจียว
ปลูกเองป่ะครับ นี่ครับนี่คือวิถีชีวิตของชาวบ้านที่
อันนี้
ปลูกเองแล้วนำมาจำหน่ายเองลดต้นทุนลดค่าใช้จ่าย
อันนี้นางฟ้าภูฐาน ไอ้เนาะนางฟ้าภูฐาน สีของเรานางฟ้าภูฐาน
นี่ครับ
ถ้าเป็นฮังการีมันจะเป็นสีขาว
อืม
<laughs> อันนี้นางฟ้าภูฐาน
อ่ามา
อืม
เลือกซื้อเลือกหาได้นะครับอยู่ใน
อืม อันนี้อาหาร
โรงพยาบาลสำโรงทาบนะครับเป็น
อาหารเต่าคนก็กินได้
ตลาดชุมชนนะครับนี่ครับตอนนี้จะเป็นขิง
อืม
โอ้ขิงสวย
งามจริงงาม
เอา สมัครเอานั่นมาหัวหนองงัวดิเอาให้ยังออม ออมหนองงัว เดี๋ยวไปดูทางโน้นอีกครับไปดูอีกหนึ่งร้านครับผมอีกสองร้านเนี่ยที่เหลือ
ครับขออนุญาตถ่ายคลิปนะครับวันนี้ร้านนี้มีอะไรจำหน่ายบ้าง
ขออนุญาตถ่ายนะครับ
ความเห็ดมาดู
โอ้เห็ด
โอ้มาจากปลาดูอ่ะก็มีเห็ดมีอะไรหลายอย่างครับมีพลู
แกง
โอ้นี่แกงเรียบร้อยเลยตัวนี้
แกงเรียบร้อย
จ้าแกงมาเรียบร้อย
มีทั้งสำเร็จมีทั้งเป็นวัตถุดิบแกง
อันนี้เห็ดอะไรยาย
แกงจ้าแกงเห็ดแกงเห็ดนี่แหละ
แกงเห็ด แกงเห็ด
โอ้ป๋าเอาป๋า
เอาแกงเห็ดหน่อยนี่นี่เบิ้งนี่นี่
เออ นั่นไทยปลาเลยนั่นเว้ย
แกงเห็ดนะครับพี่น้องเออมาซื้อมาอุดหนุนนี่โฆษณาให้ยายก่อนนี่พริก
ป๋ามาซื้อแกงเห็ดแล้วครับ ป๋า
จ้าพริกผงข้าวคั่ว
ผงพริกผง
ถ้าบ่เพชร
ทำมะเพชร
ขันบ่เผ็ดก็มา
มาเปลี่ยนได้ครับ
เพชรมาเปลี่ยนได้
โอ้ย
สวย
ละเอียดยิบเลยครับ ชิมดูได้ครับพริกครับ
กินเลยไม่ห่วง
ได้
สุกเลยครับ
เนี่ยมีข้าวคั่วยังเอาน้องว่ามาหน่อย
เขาครัวขาดตะกุ้ง
มีอยู่มีอยู่
เอามาระบบลง
เอามาแล้ว
เอามาแล้วตามมาครับมา
ขาดตะกุ้งนะเจ้ากุ้งมากกล้วยเลย
ครับมีหลายอย่างครับผม
กุ้งว่าจะไปใส่กับบูมของใส่เลยนี่
ฝั่งนี้ก็จะเป็น
น้ำหลายพวด
อาหารสำเร็จรูป
ปลาช่วยช่วยจักโลนะปลาเนาะ
โอ้วันนี้ไม่ได้อยู่เลยนี่ทำใจนอน
มีคนเก่งก็น้ำพริกมีแกงมีซุป
ขออนุญาตนะครับร้านนี้จำหน่าย
จ้า มีน้ำพริกค่ะพริก
โอ้
อันนี้เป็นอาหารสำเร็จรูปนะครับปรุง
เผาพริกตาแดง
สำเร็จรูป
เสร็จแล้วครับพร้อมกินครับ
มีซุปหน่อไม้ค่ะมีแกงขี้เหล็กมีน้ำพริกปลาทู
ถุงเท่าไหร่ครับผม
ถุงนี้ยี่สิบบาทค่ะ
นี่ครับซุปหน่อไม้นะครับผมมีแกงขี้เหล็กพื้นบ้านเราด้วยนะครับ
ถุงยี่สิบ ค่ะแกงขี้เหล็กใส่หนังค่ะทำเอง
ใส่หนังภาพยนตร์นะครับใส่
ใส่
ค่ะ
ภาพยนตร์
นมงัว
อันนี้น้ำพริกตาแดงก็สิบบาทค่ะข้าวห้าบาท
ผมก็นึกว่าน้ำพริกในกระป๋องโอ้น้ำพริกตาแดง
ผักกำละห้าบาท โอ้ พริกตาแดงน้ำพริกปลาร้า
นี่ครับมีทุกอย่างครับผม
น้ำพริกแคบหมูค่ะสิบบาทเองค่ะทำเองค่ะ
ทำเองนะครับ
โอ้มีผักพื้นถิ่นด้วย
นำมาขาย
มีผักห้าบาทเองค่ะผัก
ห้าบาท
ผักมะระขี้นก
ผักกำละห้าบาทนะครับดูดูกำผักนะครับ
จ้ามะระขี้นกค่ะ
ใหญ่มากครับผม
กำ
มีลูกด้วยมะระขี้นก
กำห้าบาทกินได้ทั้งครอบครัว
จ้า
นี่ครับ
มะระขี้นกมีลูกด้วย
มีพริกมีอะไรมีหมดทุกอย่างครับ
จ้าห้าบาทค่ะ ปลูกเองเก็บเอง
มาจากบ้านไหนครับผม
แต่น้องกัญญาค่ะ
หนองกัญญา
จ้าสีสุขค่ะ
สีสุขครับผมขอบคุณครับ
ค่ะ
ไปอีกหนึ่งร้านนะครับอันนี้จะเป็นร้านส้มตำไก่ย่าง
เอามา อีกหนึ่งร้านอันนี้ส้มตำไก่ย่าง ขออนุญาตถ่าย
ขออนุญาตถ่ายนะครับผม อ่าอันนี้
แนะนำร้านค้ามี
มีตำปูด้วย
มีจำหน่ายอะไรบ้างครับนี่
ตำปู
โอ้มีส้มตำป
ปูตัวใหญู่ๆนะครับผม
มีพริกแห้งจำหน่ายด้วยอยากได้
มีพริกแห้งจำหน่ายด้วยนะครับ
เออใครอยากได้พริกแห้ง
ปลูกเองเหรอครับพี่
ไม่ไม่ได้ปลูกเองค่ะมีรับเข้ามา
อ่ารับเขามาเนาะ
อ๋อรับมาเนาะ
แต่อันนี้อันนี้ปลูกเองค่ะพริกขี้หนู
อ๋อปลูกเองด้วย
ไว้ทำส้มตำค่ะ
อ๋อยังงามเลยนะครับ
อันนี้ปลูกเองค่ะ ปลูกเอง
อันนี้มีส้มตำ
อ๋อมีอาซอมด้วยนะครับเนี่ยอาซอม
โอ้มีข้าวต้มมัดด้วยนะครับข้าวต้ม
มีอาซอม
มีกล้วยด้วยค่ะ
ข้าวต้มใบมะพร้าวใช่ไหม
เอามะพร้าว
ค่ะใช่
ของ
เลยครับ
ค่ะใบมะพร้าว
หายากครับผมนะครับ
อืม
ค่ะ
ดูนะครับ
มะพร้าว
มะพร้าว
ครับ
มัดเท่าไหร่ครับผม
กำละสิบบาทค่ะ
น้ำสิบ้
โอ ย
บาทอร่อยค่ะ
นี่ครับมัดละสิบบาท
อืม
ข้าวต้มมัดบ้านๆค่ะ
บ้าน
ของบ้าน
ทำเองเนาะอืม
เห็นวัสดุบ้านๆมาทำ
ๆทำเองค่ะ มีส้มตำมีไก่ย่าง
ทางนี้ก็จะมีไก่ย่างนะครับผม
มีกล้วยมี
ไก่ย่างกล้วยปิ้ง
มีมีข้าวปิ้ง
อ่า
ข้าวปิ้งด้วยครับ
ด้วย
ข้าวปิ้ง
ค่ะกล้วยปิ้งด้วยข้าว
ข้าวจี
ภาษาอีสานเดินข้าวจี้นะ
จี่ อร่อยค่ะ
ข้าวจีกินกับกล้วยปิ้ง
นี่ครับ กล้วยครับ
แบบแบบไม่มีกะทิราดแบบสดๆให้คนเบาหวานเขากินค่ะ
อืมให้คนไข้เนาะ
อ่ะนางแบบมาทางนี้หน่อยนางแบบ
ค่ะให้คนไข้กินค่ะไม่แสลง
ครับ
คนไข้กินแล้วไม่แสลง
ครับ
เต็มปากเต็มคำเลยนะฟังนู้นนะ
ของบ้านๆค่ะ
ขอบคุณครับผม
อ้วน
ครับวันนี้เราก็พามาชมตลาดกัน ครบทุกร้านแล้วนะครับวันนี้เราก็ ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับถ้าชอบคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเพื่อรอชมคลิปใหม่ๆด้วยนะครับผมสวัสดีครับ